ฮัลโหล <laughs> Håller ni på med? Kom hit! Kom! Vad gör ni? ฮะ โอ้ งัวอยู่นี่งามงามจ้ะ อันนี้งัวประเทศสวีเดนเนี่ยค่ะ เพิ่นเลี้ยงแบบปล่อยเนาะค่ะเนาะ ชาวเกษตรกรเพิ่นกะปล่อยในทุ่งกว้างในขอบเขตพื้นที่บริเวณของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้คือบรรยากาศอีหลีอีหลีเลยเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ค่ะ ปล่อยมาแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ เพิ่นยืนเบิ่งคนเด้อนั่น ก็สิว่า เอ๊ะ ยายอันนี้มาเฮ็ดหยังน้อ ก็สิว่าเด้เนาะค่ะเนาะ Kom! Så det ja. ฉันเอิ้นเพิ่นมานี่ซั่นดอก Hej! Hej! Vad gör ni för någonting? Är ni söt? ฉันบอกว่าเจ้าคือเป็นตาฮักแท้ Hej! Hej, ko. Hej! Vad gör ni för någonting ikväll? Ja? Har ni varit och gjort äventyr? ฮะ ฉันถามว่าหมู่เจ้าพากันไปผจญภัยมาติ Hej โอ้ย เบิ่งลาวเป็นตาฮักบ่ค่ะพี่น้อง น่ารัก น่ารัก เฮ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ ฉันสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ พุ้นน่ะ ตาฮักเนาะ พุ้นเพิ่น งัวอยู่นี่เพิ่นจะมีการตีตา ตีสแตมป์ใส่ใบหูเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่ลงทะเบียน ขึ้นทะเบียนเนาะค่ะ ว่าเป็นของชาวเกษตรกรท่านใดเนาะค่ะ พุ้น เพิ่นย่างเข้ามาใกล้ๆ เด้อนั่น Hej แล้วก็รั้วหนามที่ล้อมนะคะ เป็นรั้วหนามไฟฟ้าแรงดัน แรงต่ำเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นเข้ามาใกล้เพิ่นก็จะถูกช็อตเนาะ กันที่ว่าบ่ให้งัวนะคะ ออกมาข้างนอกเนาะค่ะ งัวก็จะอยู่ในบริเวณของเขาค่ะ นี่ค่ะ ฉันอยู่ใกล้เพิ่นบักคักหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิหาว่าเหมียวตั๋วเนาะ นี่จ้า น่ารักบ่ อุ้ย Hej.
อ๋อ Vad ska ni göra? ฮะ Ska ni göra något särskilt? โอ้ย จามเลยเพิ่นจาม คือน่ารักแท้ ฮะ Hej. Åh, det är så många frågor på er. Eller hur? Så många frågor. โอ้ย แมงวันตอมเพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะ Har ni hittat svamp? ฮะ Har ni hittat svamp där? โอ้ย Åh, har ni ätit mat? Är ni bara fyra? Var är kompisar då? ฉันถามแล้วว่าหมู่เจ้าไปไสหมดเนาะค่ะ หมู่เจ้าคือมีสี่โตซั่นเด้ เฮ้ย พู้นน่ะเพิ่น แต่เหลือโตนลาวเนาะค่ะ แมงวันก็ตอมเพิ่นเด้ นี่ ฉันว่าตัวนี้ ตัวนี้น่ารักเนี่ย ตัวเนี่ย นั่น ลายๆ นั่น เบิ่งลาวเหลียวเบิ่งหน้า <laughs> พุ้นน่ะ เพิ่นหากินหยังบุนั่น พุ้น โอ้ย โอ้ย Ni ska vara försiktig. Ni ska vara försiktig med varandra. ฉันบอกว่าหมู่เจ้าอย่าแกล้งกันแหมล่ะ ระวังแน่ Eller hur? โอ้ พู้น ฉันคิดว่างัวยังบ่ทันได้โตใหญ่เต็มวัยนะคะ ยังเหมือนเป็นเด็กน้อยอยู่แหมค่ะ นี่นะคะ ไฮ ฮัลโหล พู้น เอา หมู หมู อย่าหัวเราะฉันเด้อ จักสิเว้าภาษาหยังนำลาวเนาะ พู้น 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 เพิ่นมาแล้ว พู้นน่ะ พู้นน่ะ งามบ่พี่น้อง เอา สิย่างไปนำฉันเด้เพิ่น กลับบ้านนำบ่ หือ กลับบ้านนำฉันบ่ โอ้ย เบิ่งบ่ออกเลยตัวใดตัวผู้ตัวแม่ฉันบ่รู้จักเด้อนี่ ตัวไหนผู้หญิงตัวไหนผู้ชาย หือ ตัวไหนผู้หญิงตัวไหนผู้ชาย ข่อยก็บ่ฮู้นำเด้อนี่ Kom. Kom då. Vill du följa med mig? ฮะ <laughs> โอ้ย ตาซังเนาะค่ะ เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ โอ้ย บรรยากาศตามทุ่งตามท่ายามแลงเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตเมืองนอกค่ะ น้องเหมียวก็บ่ได้อยู่ในเมืองเนาะค่ะเนาะ พอแต่ออกมาข้างนอกก็เจอธรรมชาติแบบนี้ก็รู้สึกสดชื่นค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ มักกันบ่เนาะค่ะ บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้มักบ่คะ พู้น เพิ่นย่างนำก้นฉันเด้นั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็สนับสนุนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องเหมียวเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ